ดีครับทุกคนเคยมีความฝันในวัยเด็กกันไหมครับ ซึ่งผมก็มีบางอย่างที่อยากจะทำในโซนสี่นะ นั่นก็คือการตีบวก skill ขึ้นเป็นบวกเก้านะ วันนี้เราก็จะมาตีกัน โดยผมจะตีสองท่านะ ไม่รู้ว่าจะได้เปล่าหรือพอซื้อกันแตกมาแค่ร้อยกว่าใบเองไปะเราไปลุยกันเลย ซึ่งผมก็มีสูตรด้วยนะ เออ สูตรนี้ดีนะเว้ย ลองเอาไปใช้กันได้ เราลองตีไปเลยก่อนเลย รอชื่อขึ้นแค่นั้นแหละ เอาดีนี่บวกแปดเอง skill เนี้ยก่อนหน้านี้ผมตีไปแล้วนะ ประมาณสามสิบกว่าใบนะ แม่งก็ไม่ติดเอาเรื่องจัดเลย skill เนี้ยอย่าเอ้ยคุ้มไหมเนี่ย เอาแล้วไง ได้เล่นแล้ว ใบที่ร้อยไปหมันหมานเฮ้ย เอาดี ใจสั่นวะเฮียแม่งเหนียวจัด สี่สิบกว่าใบแล้วนะ แล้วเงินสีเขียวแล้วว่ายังไม่ติดอ่ะ เริ่มร้อนลนละ
เชี่ย แม่งเอาเรื่องจัด เออ ติดสักที
ใจกูสั่นเลย skill เดียว พักก่อนเลย อย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ อย่างนี้ต้องไปฟาร์มต่อ ด่วนเลยด่วนเลย ฟาร์มด่วนเลย ขออนุญาตเลย ระบายกับมอนด่วน ตอนนี้แบบร่างผมก็เหมือนในเพลงเลยนะ หลังจากผมไปเข้าห้องพระแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาตีบวกกันต่อ แล้วผมก็ไปซื้อใบมาเพิ่มด้วยนะไปะเราไปลุยกันเลย บวกเก้า โอ้ย แค่เริ่มตีก็ท้อละ เอาดีแม่งหวังบวกเก้าจริงเหรอวะห้าสิบใบ แล้ว skill นี้เหนียวด้วยอะดิ อ๋อหอ ซึ่ง skill เนี้ยผมตีจากบวกสี่เลยนะเว้ย บวกสี่แล้วก็ขึ้นมาบวกแปดตีเอง อยากแบบอยากลองไง อยากแบบหาทำงอม ทีเนี้ยได้งอมนะ ดูกูดูทรงละ ถ้าไม่ติดผมก็คงต้องไปหาซื้อเอาอะนะ คงไม่ตีบวกอีกละ เฮ้ยเฮียครั้งแรกในชีวีว่ะ ละไอโซมันเอาสูตรขิงไปก่อนหนึ่งเทือยี่สิบใบกูตีเล่นเลย เฮ้ยใจเย็นดิอย่าเพิ่งตีเล่น โอ้ my god บวกเก้า โอ้น้ำตากูจะไหลว่ะ อ่าท่าต่อไปที่เราจะบวกก็คือ E นะ ไป ชิวๆ เหลือยี่สิบใบแม่งโอกาสติดน้อยจัด ขนาดนั้นยังต้องสามสิบใบเลยนะ อันนี้คือแบบตีให้มันหมดๆจะได้ไม่ต้องรู้สึกอยากอีก จะได้ไม่ต้องซื้อเพิ่มอีกนะ ถ้าติดมาคือแบบโอ้โห ฟุกจัดมิติใหม่สิบเก้าใบเหรอ เพิ่งเห็นห้าหมื่นเลยวะทีหนึ่ง โอ้โห ตังหมด ดูซองตังกูหมดก่อน โอ้ยหกใบสุดท้าย โอ้ยเธอหวานเจี๊ยบเฮ้ยไม่ติดว่ะ ไม่เป็นไร คุ้มแล้วนะ ได้บอกเก้า พอ พอเลย แบบนี้